สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่กัญญ์มาในเมนูต้มโคล้งปลาสลิดค่ะ เค็มนำ เผ็ดร้อนตาม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด รสจัดจ้าน ชอบไหมล่ะคะ ถ้าใครชอบตามพี่กัญญ์ไปลงครัวเลยค่ะ เริ่มจากการทอดปลาสลิดค่ะ ปลาสลิดที่ได้มานะคะ พี่กัญญ์ก็แยกส่วนของเนื้อกับส่วนของก้างนะคะ แยกทอดไปเลยค่ะ ส่วนของเนื้อก็หั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะคะ แล้วส่วนของก้างก็เอามาทอดให้หอมกรอบเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปทำน้ำซุปค่ะ พริกแห้งค่ะ ลงทอดในน้ำมันนิดนึงนะคะ อย่าทอดนานค่ะ ไม่นั้นเดี๋ยวพริกแห้งเนี่ยไหม้นะคะ รสชาติก็จะขมค่ะ ทอดแป๊บเดียวค่ะ พอพริกแห้งเนี่ยฟูเต็มเม็ดแล้วตักขึ้นได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เทน้ำมันออกค่ะ ให้เหลือเฉพาะน้ำมันที่ติดกระทะนะคะ แล้วพี่กัญญ์ก็จะนำสมุนไพรลงมาผัดค่ะ ก็จะมีข่านะคะ หั่นเป็นแว่นๆค่ะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ สี่ห้า ต้นนะคะ แล้วก็หอมแดงกระเทียมค่ะ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าทำต้มโคล้งต้องเอาไปย่างไฟอ่อนๆนะคะ แต่บ้านพี่กัญญ์ไม่มีค่ะ ก็เอาประมาณนี้ละค่ะ ผัดเอาจนหอมเลยค่ะ ช่วงนี้พี่กัญญ์ก็จะมาต้มน้ำรอนะคะ ใช้น้ำหนึ่งลิตรค่ะ รอน้ำเดือดนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือปลาสลิดที่ทอดไว้สักครู่นะคะ ตอนทอดเนี่ยปลาสลิดก็จะติดกันเป็นแพไม่ต้องตกใจนะคะ พอปลาสลิดเย็นตัวลงแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะแกะออกมาเป็นชิ้นๆได้ค่ะ วันนี้พี่กัญญ์ใช้ปลาสลิดสามตัวนะคะ สำหรับต้มโคล้งหนึ่งถ้วยค่ะ และนี่ก็คือชุดสมุนไพรที่ผ่านการผัดมาแล้วนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้หอมเหมือนไปย่างกับไฟอ่อนๆนะคะ แต่การผัดเนี่ยก็ช่วยทำให้กลิ่นหอมเหมือนกันค่ะ วันนี้พี่กัญญ์ก็จะมีผักชีใบเลื่อยนะคะ นำมาหั่นเป็นท่อนๆค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพรานี้ก็เด็ดเตรียมไว้นะคะ ตามด้วยสมุนไพรสดค่ะ มีหอมแดงนะคะ แล้วก็มีพริกแดงจินดาค่ะ เพิ่มสีสัน พริกขี้หนูเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็มะนาวเพิ่มความเปรี้ยวค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ให้ความเปรี้ยวอมหวานนิดๆนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ช่วยตัดรสค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เกลือเล็กน้อยนะคะ ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วค่ะ พี่กัญญ์ก็จะลงเกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะนำก้างของปลาสลิดที่ทอดเมื่อสักครู่นะคะ ลงมาต้มค่ะ ต้มเอาน้ำซุปนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดก็เคี่ยวไปสักพักหนึ่งค่ะ ให้น้ำกระดูกออกมาให้เต็มที่เลยค่ะ มาเตรียมเครื่องกันค่ะ นำพริกแห้งมาโขลกพอแตกค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ บุบๆพอแตกนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่หอมแดงค่ะ บุบๆพอแตกเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ แล้วก็นำพริกสดเนี่ยมาโขลกพอหยาบๆเหมือนกันค่ะ พอโขลกเสร็จแล้วนะคะ ไปดูแกงกันค่ะ ตอนนี้น้ำแกงของเราเนี่ยก็งวดลงไปพอสมควรแล้วนะคะ พี่กันก็จะตักในส่วนของก้างปลาขึ้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาต้มโคล้งกันแล้วนะคะ ไว้กินตอนฝนตกพรำๆแบบนี้ละค่ะ อื้อหือ เหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะ อบอุ่นร่างกายได้ดีมากเลยค่ะ ใส่ข่าใส่ตะไคร้ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาพริกกระเทียมหอมที่โขลกเมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ รอจนน้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเนี่ยปรุงเครื่องได้เลยค่ะ ก็จะมีน้ำปลาค่ะ พี่กันก็ใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าปลาสลิดของเราเนี่ยรสชาติก็จะออกเค็มแล้วนะคะ ปรุงแต่น้อยๆก่อนค่ะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเพิ่มค่ะ พี่กันก็จะลงในส่วนของน้ำมะขามเปียกนะคะ เน้นเปรี้ยวค่ะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลมะพร้าวสักนิดนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้เครื่องทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีนะคะ แล้วพี่กันก็จะลงใบมะกรูดเพิ่มความหอมไปเลยค่ะ ตามด้วยผักชีใบเลื่อยค่ะ แล้วก็ใบกะเพราค่ะ พี่กันก็จะเหลือผักชีใบเลื่อยและใบกะเพราไว้นิดนึงค่ะ ไว้ใส่ก้นชามค่ะ วันนี้พี่กันไม่ได้ทำเยอะนะคะ หม้อนี้สำหรับหนึ่งชามเท่านั้นค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับหนึ่งมื้อค่ะ แล้วก็ต้องจัดเสิร์ฟตอนที่พร้อมที่จะทานเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อปลาสลิดเนี่ยคงความกรอบค่ะ ตอนนี้ต้มโคล้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆพร้อมที่จะทานหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วพี่กันก็จัดเสิร์ฟมาเลยค่ะ แล้วถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยค่ะ พี่กันจะได้มีกำลังใจทำเมนูต่อๆไปค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้มโคล้งของพี่กันก็ส่งกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แต่ค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังรับประทานไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่กันขอตกแต่งหน้าตาต้มโคล้งของพี่กันสักครู่ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยบีบมะนาวค่ะ เพิ่มความหอม อื้อหือ พร้อมทานแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ